จุงเซมไซสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม ศิวะ ศรีแก้วมารายงานตัวครับ คลิปเมื่อกี้นะฮะเป็นคลิป ของเหตุการณ์เมื่อวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมาครับผมช่วงเย็นๆที่ผ่านมา เป็นภาพเหตุการณ์ของลมฝนเนี่ยแหละฮะพัดกระหน่ำเลยครับผมที่สวน โคกหนองนาโมเดลนะครับ จริงๆวันนั้นนี่เป็นแบบแสงแดดเราแบบเปรี้ยงปร้างแล้วจู่ๆมาช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยก็เริ่มมี การจับกลุ่มของก้อนเมฆขึ้นมา แล้วก็จะมีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาครับผม สำหรับโคกหนองนาโมเดลตรงนี้นี่นะฮะคือพี่ๆเขาทำเมื่อประมาณไม่ถึงปีที่ผ่านมานะครับผมก็จะมีรูปทรงอยู่ประมาณนี้ เป็นสถานที่ในการ พักผ่อนหย่อนใจรวมถึงเป็นสถานที่ในการ ตกเบ็ดกันด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่ มีปลาหลากหลายชนิดกันมากเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกปลากดปลานิล ปลาดุกนะครับ ก็จะมีกันเยอะมาก ซึ่งเหมาะกับการมาแคมปิ้ง รวมถึงแบบ การมาพักผ่อนหย่อนใจในช่วงวันหยุดกันด้วยนะครับ และเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็คือว่าในโคกหนองนาโมเดลจะมี กล้องวงจรปิดนะครับ ซึ่งจะมีกล้องวงจรปิดทำให้ เก็บภาพบรรยากาศของเหตุการณ์นี้ขึ้นมาครับ ส่งผลทำให้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างพืชผัก รวมถึงแผงโซลาร์เซลล์นี่ เสียหายกันไปหมดนะครับ ซึ่งการรวมตัวของก้อนเมฆนี้ก็จะอยู่ประมาณช่วงประมาณสักบ่าย 3 โมง 4 โมงเย็นก็เริ่มก่อตัวขึ้นมาณจุดนั้นนะพอ 5 โมงก็เริ่มซัดถล่มกันไปเรื่อยๆครับผม และนี่ก็คือเหตุการณ์ของเราฮะ นี่แหละครับผมเป็นคลิปของเราในวันนี้ครับ ก็ช่วงนี้ก็ อาจจะมีแดดร้อนอาจจะมีฝนตกประปรายสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับยังไงก็ ดูแลสุขภาพรวมถึงดูแลทรัพย์สิน เรื่องของ สิ่งก่อสร้างทุกๆอย่างด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอกล่าวคำว่า สุขภาพเซมไซ สวัสดีครับ